ฉันเห็นมาหมดแล้ว ไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้ฉันประหลาดใจ
ตอนนี้คุณเห็นฉัน ตอนนี้คุณไม่เห็นฉัน ตอนนี้คุณเห็นฉัน ตุ้ม คุณตายแล้ว
ความตายนั้นมั่นคง มันอดทน ไม่เหมือนกับชีวิต
นี่คือแชมเปี้ยนของคุณ
กำลังถูกยิงใส่ กำลังวางตัวแปรอิสระเข้าไป ฉันต้องการการรักษา
อย่ากลัวที่จะดูแผนที่ของคุณเราอยู่กระจายกัน
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เกินไปนิด เฮ้ยเดี๋ยวนะ มีอีกทีมกำลังมาทางนี้
มีศัตรูอยู่ตรงนี้กำลังยิงต่อสู้ฉันน็อกศัตรูแล้ว
กำลังชาร์จเกราะ
สังหารศัตรูแล้ว กำลัง
แบน กำลังถูกยิงใส่
น็อกอีกรายแล้วก็ฉันคือผู้นำสถิติสังหารคนใหม่ของคุณ
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว รอเดี๋ยวกำลังรักษาอยู่
กำลัง reload
รอเดี๋ยวกำลังรักษาอยู่ กำลัง reload รอเดี๋ยวกำลังรักษาอยู่
มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้ กำลังยิงต่อสู้ ศัตรูถูกน็อกแล้ว กำลังถูกยิงใส่ ระวังตัวล่ะ มีอีกทีมกำลังโจมตี ก็ฉันคือช่วยด้วย วิ่งผ่านมิติว่าง
ฉันคือผู้ควบคุมความตาย มันไม่ได้ควบคุมฉัน
ในแผนที่จะโชว์ว่าเรากระจายอยู่ห่างกัน แค่ส่งต่อข้อมูลนั่นเฉยๆเนี่ย กำลังส่งเหยื่อล่อของฉันออกไป มีราดมานี่เพื่อช่วยแล้ว
ขอบคุณที่ช่วย กำลัง reload
พบเป้าหมายที่นี่
มีศัตรูอยู่ตรงนี้อยู่ตรงหน้าฉันเลยกำลังรี
พบเป้าหมายที่นี่ กำลังถูกยิงใส่
โอ้เราเจออีกทีมตรงนี้
เรากำลังชาร์จ
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
ดีเลย skill ulti เจอศัตรู กำลัง reload
พบเป้าหมายทดลองที่นี่ฉันสังหารศัตรูไปหนึ่งราย
มี care package กำลังส่งมา
เรากำลังโดนยิง
ศัตรูแล้ว
กำลังวางตัวแปรอิสระเข้าไป
ระวังล่ะ มี EMP กำลังมา
ระวังคลื่นมัน ได้รับบาดเจ็บ
ต้องชาร์จเกราะของฉันเพิ่ม กำลังสังหารศัตรูแล้วเป้าหมายอยู่ที่ด้านหน้าของฉัน
เพิ่มตัวแปรอิสระเข้าไปแล้ว
กำลัง reload
มีกระบอกลดแรงถีบตรงนี้เลเวล 3
เจอศัตรู สังหารศัตรูแล้ว
อย่ากลัวที่จะดูแผนที่ของคุณเราอยู่กระจายกันเกิน
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้วมาเริ่มการทดลองกันเลย
ดูเครื่องสร้างไอเทมที่กำลังมาสิ โอ้เราเจออีกทีมตรงนี้ กำลัง reload โอ้ต้องการความช่วยเหลือ
เกราะกำลังชาร์จ
ไม่เจ็บหรอกอดทนไว้
ใช้กับดักก๊าซแล้ว กำลังโดนยิง ฉันจะต้องการความช่วยเหลือ
ระเบิดมือ
ได้รับบาดเจ็บ
กำลัง reload ฉันต้องการเกราะแยกร่างมา
มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้
มีการยิงแล้วมันก็โดนฉัน ต้องการความช่วยเหลือ
กำลังยิงต่อสู้ระวังตัวล่ะมีอีกทีมกำลังโจมตี